อุ๊ยมือถือใหม่ละแกกระเป๋าใหม่ด้วยนี่
อืมเพิ่งถอยมาสดๆร้อนๆเลย เป็นไง สวยไหม
อืมไหนว่าไม่ค่อยมีเงินหนี้ที่ยืมหารไปยังไม่คืนเลยไม่ใช่หรอ
ใครว่าฉันไม่มี ฉันมีแต่ว่าฉันไม่ได้คืนให้มันต่างหากล่ะ
อ้าวแล้วหารมันไม่ทวงเลยเหรอแกยืมมันไปกี่หมื่นแล้วเนี่ย
อืม รวมล่าสุดก็30,000เลยมั้ง มันก็ทวงฉันทุกวันนะ แต่ฉันไม่ให้สักอย่างอ่ะ มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
อุ๊ยแรงมากแต่หารมันก็โง่เนาะเจอลูกหนี้อย่างแกก็ไม่เข็ดยังปล่อยให้คนอื่นยืมอยู่ได้
เออแก พรุ่งนี้ไปช้อปปิ้งกับฉันไหม ฉันว่าจะไปดูกระเป๋าเพิ่มอีกสักใบหนึ่งอะ
อืมไปสิเห็นแกซื้อมาแล้วฉันก็อยากได้บ้าง
แกก็ลองไปยืมเงินหารสิ หาข้ออ้างน่าสงสารหน่อย เดี๋ยวมันก็ให้ยืมเองแหละ
อุ๊ยน่าสนใจเดี๋ยวฉันลองทักมันไปบ้างดีกว่า
เออ แกว่ากระเป๋ารุ่นนี้สวยไหม
รวยมากสินะ
อาบน้ำดีกว่า
แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าขโมยนะเว้ย มันก็เงินฉันทั้งนั้นปะวะ
เมื่อคืนโจรมันขึ้นบ้านฉันนะแก แล้วมันก็ขโมยของมีค่าของฉันไปหมดเลยอ่ะ
จริงปะเนี่ยไม่ใช่เรื่องแต่งสร้าง story มาใช่ไหม
จ๋าฉันขอยืมเงินแกก่อนได้ไหมอ่ะ ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว
ฉันก็ไม่มีให้แกยืมหรอกนะแกก็ไปขอหารมันสิทำตัวน่าสงสารหน่อยเดี๋ยวมันก็ให้แกไม่ใช่หรอ
ไม่ได้อะดิแกหนี้เก่าฉันยังไม่ได้คืนมันเลย ถ้าไปยืมใหม่มันคงไม่ให้หรอกจ๋าแกช่วยฉันหน่อยนะ
อุ๊ยฉันขอไปคุยงานก่อนนะแก
เดี๋ยวก่อนสิจ๋าช่วยฉันก่อนสิ
ฮัลโหลหมวย เงินที่แกยืมฉัน ทำไงดีวะ ไม่มีใครคืนเงินฉันเลยอ่ะ ฉันก็ต้องมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเหมือนกันอ่ะ ใครมากดกิ่ง ใช้หนี้คืนให้แล้วนะ จากปิม ขอบใจนะปิมที่คืนเงินฉันอะ
ฉันเข้าใจหัวอกนายดี การที่เป็นเจ้าหนี้แล้วไม่ได้เงินคืนเป็นยังไง
นะ ขอร้องนะนิว
ตั้ง20,000เลยเหรอวะ
จะฉันกลับเลยก็ได้นิว ถ้าฉันไม่ได้จ่ายค่าเช่างวดเนี่ย ฉันโดนไล่ออกจากบ้านแน่เลย
แล้วแกจะคืนฉันเมื่อไหร่
สิ้นเดือนนี้แหละ เดี๋ยวเงินเดือนออกปุ๊บ ฉันจะรีบเอามาคืนแกเลย
เออ ก็ได้ เห็นแก่แกเป็นเพื่อนซีฉันนะเว้ย
ขอบใจแกมากเพื่อน
เออ ฮัลโหล
นิว ฉันขอยืมเงินแกหน่อยดิ จะมาซื้อของเข้าร้านอ่ะ ตอนนี้ฉันลำบากมากเลย
รอบก่อนที่แกยืมฉันไปอ่ะ แกยังไม่คืนฉันเลยนะไอ้นนท์
ฉันกำลังทยอยจ่ายอยู่นี่ไง ถ้าไม่ได้เงินแกมาหมุนน่ะ ฉันแย่แน่
เออ เดี๋ยวฉันโอนให้ รีบทยอยจ่ายด้วยล่ะ
ได้ได้ได้ไม่เบี้ยวแน่ ขอบใจมากนะเพื่อน
เป้ เงิน20,000เมื่อไหร่จะคืนฉันสักทีวะ มันเลยมา2 เดือนแล้วนะเว้ย
เออฉันยังไม่มีเลยอ่ะพาไปก่อนได้ปะวะ
แต่ฉันเห็นแกเอาเงินไปเที่ยวทุกวันเลยนะ มันจะไม่มีได้ไง แกจงใจจะไม่คืนมากกว่า
แล้วไงวะ เงินแค่เนี้ยทวงอยู่ได้ เป็นเพื่อนภาษาอะไร รู้เงี้ยไม่น่าคบเพื่อนคิงงบแบบแกเลย
เอาเฮ้ย เป็นเพื่อนกันก็ต้องเกรงใจกันดิวะ แกจะมาเสียเพื่อนกับฉันเพราะเงิน20,000แค่นี้เหรอ
เงินแค่นี้เอง เห็นเพื่อนเดือดร้อนอ่ะ ยกหนี้ให้หน่อยไม่ได้เหรอวะ
ที่ผ่านมาฉันไม่เคยทวงแกเลยนะเว้ย แต่ตอนนี้ฉันลำบาก ฉันต้องการใช้เงินจริงๆ
ก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีให้ไง คุณไม่รู้เรื่องเหรอ
ตอนยืมมันแทบกราบเท้า แต่พอฉันทวง เจ้าหนี้อย่างฉันแทบจะต้องกราบเท้ามัน มัวแต่เอ็นดูเขาจนเอ็นเราขาด ฉันจะไปสงสารมันทำไมวะในเมื่อมันไม่เคยเห็นหัวฉันเลย ฉันจะจัดการในพวกลูกหนี้ที่นิสัยเสีย ที่มันไม่คืนเงินทั้งหมดเลย
ป้า ขอเงินผมหน่อยเถอะนะ
แกนี่ก็มาได้ทุกวี่ทุกวันเลยนะ มาขอไปก็เท่านั้น ฉันไม่มีให้แกหรอก
แต่ผมลำบากจริงๆ จะอดตายอยู่แล้วป้าไม่เห็นเหรอ ช่วยให้เงินผมหน่อยเถอะนะ
บอกว่าไม่มีก็ไม่มีไง พูดไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ จะไปไหนก็ไปเลย ไป น่าเบื่อน่ารำคาญ
อีพวกขอทานพวกนี้นั่นก็เหลือเกินนะป้าแทนที่จะไปทำงานดีๆอ่ะแขนขาตัวเองก็มีครบต้องมาเป็นภาระของเงินชาวบ้านเขาอยู่ได้
แกเข้าใจผิดแล้วล่ะ ผู้ชายคนนั้นนะไม่ใช่ขอทานนะ แต่เป็นเจ้าหนี้ยายแตนต่างหาก
ฮะเจ้าหนี้เหรอป้าแล้วทำไมถึง
กันค่าของพวกนี้ป้าขอเซ็นไว้ก่อนได้ไหมช่วงนี้ร้านป้าขายของไม่ค่อยดีเลย
ได้ครับป้า ไว้ขายได้เมื่อไหร่ค่อยเอามาให้นะ
ขอบใจมากนะ กันนี่ใจดีจังเลยนะใครลำบากก็ช่วยเหลือหมดเลย
ไม่เป็นไรครับป้า ตอนกำลังเดือดร้อนอ่ะเราก็ช่วยๆกันเนาะ กะเพราหมูสับจานหนึ่งครับป้า
ได้จ้ะนั่งรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวป้ารีบทำให้เลย
ขอบคุณครับ แล้วเป็นไงบ้างครับป้า ช่วงนี้ขายดีไหม
ก็เรื่อยๆแหละจ้ะแต่ว่าการป้ามีเรื่องอยากขอร้องคือป้าขอยืมเงินกันสัก50,000ได้ไหม
ฮะ 50,000เลยเหรอครับป้า
นะกันเห็นแก่ที่เราเป็นญาติกันเถอะนะ
โห แต่เงินมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับป้า
นะกันนะ จะคิดดอกยังไงกับป้าก็ได้ ให้ป้ายืมได้ไหมป้าจะไว้เป็นทุนขายของนะจะให้ป้าทำอะไรก็ได้จะให้ป้ากลับก็ได้นะ
เออ ไม่ต้องครับป้า เดี๋ยวผมให้ยืมก็ได้ครับ
ขอบใจมากนะจ๊ะขอบใจจริงๆแล้วป้าจะส่งให้ตรงทุกเดือนเลย
ฮะ ยืมเพิ่มอีก30,000ผมให้ไม่ได้หรอกครับป้า เงินที่ยืมไปคราวก่อน50,000อ่ะ ป้ายังให้ไม่ครบเลย
นะกันนะ ช่วยป้าหน่อยนะป้ามีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆไม่งั้นร้านป้าเจ๊งแน่ๆเลย
คราวก่อนป้าผ่อนจ่ายมาแค่2 เดือนแรกเองนะครับ ที่เหลือป้าก็ไม่ส่งอีกเลย
นะกันนะรอบนี้ป้าจะคืนให้จริงๆแถมดอกให้ด้วยเอ้า นะเห็นใจป้าด้วย
ผมไม่เอาดอกหรอกครับ แต่คราวนี้ป้าต้องส่งจริงๆนะ
ได้จ้ะได้จ้ะขอบใจมากเลยนะป้าขอบใจกันมากเลย
ป้าแตงครับ ทำไมไม่ยอมรับสายผมเลยล่ะ
พอดีมือถือป้าไม่ค่อยดีป้ายังไม่ได้เอาไปซ่อมเลย
แล้วเงินที่ยืมไปล่ะครับ ป้าบอกว่าจะทยอยส่งให้ผมทุกเดือนไม่ใช่เหรอ นี่ผมยังไม่ได้สักเดือนเลยนะ
ช่วงนี้ป้าขายไม่ค่อยดี ป้าขอติดก่อนได้ไหม
แต่ผมเห็นร้านป้าขายดีอยู่นะครับ น่าจะทยอยคืนผมบ้างนะ
ขายดีก็ใช่ว่าจะมีเงินใช้หนี้ไหมล่ะป้าก็ต้องเก็บไว้เป็นทุนหมุนในร้านเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยทวงป้าเลย เพราะว่าผมเกรงใจ แต่ตอนนี้ร้านผมก็ต้องใช้เงินหมุนเหมือนกัน ป้าช่วยคืนผมหน่อยได้ไหมครับ
จะให้ป้าเอาที่ไหนมาคืน เงินตั้งเยอะแยะ ป้าไม่มีให้หรอก
ก็ทยอยคืนเดือนละ5,000ก็ได้นี่ครับ ผมไม่คิดดอกสักบาทเลยนะ
ก็นั่นแหละ เท่าไหร่ป้าก็ไม่มีคืนให้ทั้งนั้น กันกลับไปเลย
ถ้ายังไม่มีใครคืนเงินแบบเนี้ย ร้านฉันแย่แน่เลยว่ะ ป้าครับ คืนเงินผมเถอะนะ สักครึ่งก็ยังดี
เฮ้ยกัน นี่แกตั้งใจฉีกหน้าป้าหรือไงฮะ เห็นไหมคนมองไปหมดแล้ว
ผมไม่ได้ตั้งใจจะฉีกหน้าป้านะ แต่เห็นใจผมเถอะ ตอนนี้ร้านผมกำลังแย่ ผมต้องใช้เงินหมุนเหมือนกัน ไม่งั้นร้านผมแย่แน่ๆเลยครับ
ไม่มีไม่ให้ ถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอาสิเว้ย ออกไปจากร้านฉันเลยนะ ออกไป
โห ที่แท้เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เองอะสงสารผู้ชายคนนั้นจังเลยนะป้า
ใช่ ฉันถึงบอกไง ลูกหนี้ใช่ว่าจะน่าสงสารกันทุกคน มัวแต่เอ็นดูเขา เอ็นเราจะขาดเอง
ร้านตัวเองก็ขายได้แท้ๆนะป้าทำไมไม่เอาเงินไปคืนเขาอะ
ขนาดเจ้าหนี้ต้องมากราบขอร้องทวง ยายแตนยังไม่คืนให้เลย ลูกหนี้อะไร หน้าด้านจริงๆ
เฮ้ย สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นขนาดเนี้ยไม่รู้ว่าปล่อยลอยนวลมาได้ยังไง
จะไปทำอะไรได้ล่ะ ก็ตอนยืมอ่ะไม่มีการเซ็นสัญญาหรือทำหลักฐานอะไรไว้นี่
ฟังแล้วก็ขัดใจเนาะ น่าจะมีอะไรมาทำให้ยายป้านี่สำนึกสักทีนึงอะ
โห นี่ทั้งหมด ป้าคืนให้พร้อมดอกนะ จากป้าแตน
สมบัติฉัน สมบัติทั้งหมดของฉันถูกขโมยหมดแล้ว ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว
แหม ไหนบอกไม่มีเงินใช้หนี้แต่มาตอนเนี้ยสมบัติเยอะเลยนะยะยายแตน
สงสัยเวรกรรมตามทันน่ะ คิดจะเอาของคนอื่นสุดท้ายก็ต้องเสียทั้งหมดไป
น่าเสียดายเนาะถ้าเอาเงินนั่นไปคืนเจ้าหนี้ยายแตนก็ดีหรอก
ใช่ป้า
เฮ้ย เงินพวกนี้คือเงินที่โดนขโมยมาเหรอ ผมไม่ได้เป็นคนขโมยไปนะครับ ตื่นมามันก็วางข้างๆอยู่แล้ว
แล้วเอามาคืนทำไมล่ะยายแตนยืมมาตั้งหลายหมื่นไม่ใช่เหรอน่าจะเก็บไว้เองนะ
นั่นน่ะสิคะป้าทำคุณเจ็บแสบซะขนาดนั้นน่ะเงินแค่นี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำ
ผมก็อยากได้หนี้คืนนะครับ แต่ต้องไม่ใช่วิธีแบบนี้ เงินยืมก็ส่วนยืมนะครับ แต่เงินที่ขโมยมายังไงก็ได้มาอย่างไม่ถูกต้องอยู่ดี ผมอุตส่าห์ให้คนยืมด้วยน้ำใจ ก็ไม่อยากขึ้นชื่อว่าเป็นโจรหรอกนะครับ
อุตส่าห์ให้คนยืมด้วยน้ำใจ แต่ก็ไม่อยากขึ้นชื่อว่าเป็นโจรงั้นเหรอ
อ่ะกัน ป้าคืนนี้ให้60,000ก่อนนะ ส่วนที่เหลืออีก20,000ป้าขอทยอยคืนให้ทีหลังละกันนะ รับรองป้าไม่เบี้ยวแน่นอน
ทำไมป้าถึงยอมคืนเงินผมล่ะครับ ขนาดผมเอาพานมาไหว้อะป้ายังไม่ยอมคืนเลย
ป้าก็ละอายใจต่อกันนะสิ ถึงแม้ว่าป้าจะทำตัวไม่ดีขนาดนั้นแท้ๆ กันก็ยังดีกับป้า ป้าต้องขอโทษจริงๆนะกัน ป้าจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว
คนมีน้ำใจก็มีให้ไม่สิ้นสุดจริงๆ ขอบใจนายมากนะ ที่ทำให้ฉันคิดได้